จริงใช่ไหม
โอ้หลังเข้าโอ้โหไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไม timing กูมันอย่างนี้วะมึงดูดิเหี้ย
ต่อหน้าต่อตากูเลยเพื่อน
คือกูติดวงเก็กโกะไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้ยเหี้ยกูเล่น Phantom แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยเคาะทีละสองนัดก็ลอยลอยลอย
โอเค
30 seconds left.
Timing โอ้ย
Come on man.
เฮ้ยเดินยิงเลยอะอะไรอะโอ้กูโดนแต่แถบเดียวอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย โอ้
<laughs>
กันขึ้นไปข้างบน
Last player standing.
โอ้โหห่วยเอ้ย กูโดนแต่ skill มันอะไรวะวันเนี้ย มันน่าหัวร้อนนะเว้ยแต่ละราวแบบอะไรนะก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยมาตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยเสียงไม่มีกูถามจริงเหอะ โอ้
Nice.
ย ทะลุเหรอโอ้โหกูยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะกูแตกได้ไงอ่ะ โอเมนโอ้ฟ้า
อะไรวะ
I'm sorry.
เกิดอะไรขึ้นวะเจ๋ง
เข้ามาแล้วโอเมนยังยืนล็อกเฮียอะไรอยู่ฝั่งนั้นมาฝั่งนี้3ตัว
มันโดน มันโดนอันนั้นไม่ใช่เหรอ ไอ้นั่นอะ
กูโดนแต่มันไม่โดนไง
อ๋อ
Right.
โอ้จะลงเกาะเฮียอะไร ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้โซ่ดิลงเกาะกูแล้วกูโดนทีเดียวตายเลยไอ้เหี้ยเลือด80
Reloading.
เอ๋ หนุกว่าเพื่อนหัวร้อนนี่แหละ โคตรมันเลย เจ๋งไปตายแบบตายอุบาทแล้วไอ้โคตรมันเลย
ไหวไหมต่อชนะละ
เดี๋ยวต่อยใช่เหรอ
กูพอใจละ เออ